สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง 27 October นะครับวันนี้เป็นวันดีครับ เราก็จะมารีวิวอีกแล้ว ถ้าเป็นตามปกเนาะทุกคนก็จะทราบแล้วว่าคืออะไรนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่รู้สึกว่ามันแปลกนะครับ ผมก็เลยเอามาลองกินดู เพราะว่าไม่เคยมีใครเอามาทำใน กับ ขนมนะครับ เพราะปกติแล้วเราจะกินกันจริงๆก็จะเป็นแบบพวกอาหารคาวเนาะ แล้วก็เป็น พวกทอดอะไรเงี้ย ที่นึกออกแล้วก็จะมีส้มตำปลาร้า <laughs> ทุกคนคงเดาออกแล้วมันคือปลาร้านั่นเองที่พูดถึงนะครับ แต่อันนี้มันอยู่ในรูปของขนมไง ซึ่งมันแปลกดีแล้วก็ ถ้าเป็นความจริงเขาจากผมเนี่ยผมก็คงจะไม่กินนะครับ เพราะว่าปลาร้า แต่คือถ้าเป็นส้มตำเงี้ยผมชอบกินส้มตำปลาร้า แต่ไม่ใช่แบบปลาร้าแบบว่า แบบ คือเขาเรียกว่าไงออกมาจากไหเลยอ่ะแบบเข้มๆเลยคงกินไม่ไหวนะ แต่ถ้าเป็นปลาร้าที่แบบทรงเครื่องหรือไม่ก็ตำปลาร้า แล้วก็ใส่กุ้งเงี้ยแบบกุ้งสดเงี้ยตำปลาร้ากุ้งสดเงี้ยนี่คือของโปรดนะชอบกินมาก แต่คงแบบไม่ใช่แบบปลาร้าที่แบบมันแบบเข้มมากไปอ่ะคงกินไม่ไหวนะครับ อันนี้ก็เลยแบบเห็นว่ามันแปลกดี แล้วมันทำในรูปของขนมเนาะมันจะเป็นยังไงก็เลยแบบเอ้ย ก็เลยเอามาลองกันนะครับ วันนี้ก็คือตัวนี้ครับผม นี่ไง เขาบอกว่า เทสโต้ รสปลาร้าทอดทรงเครื่องนะฮะนี่ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันแปลกดีนะ แล้วก็มันก็น่าเอามาลองดูก็เลย จะ test กันดูครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะ กินไหมจะซื้อไหมนะ แต่ถ้าเป็นส่วนตัวแล้วก็คงจะแบบ เป็นขนม ตัดสินก่อนนะ คือแบบอาจจะไม่กินนะ ถ้าซื้อทั่วไปคงจะไม่กิน อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราชอบเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่ากลิ่นมันเป็นยังไงนะ กลิ่นมาอยู่ ดู ยังคงคุณภาพถุงห่อใหญ่แต่ประมาณนี้ ยังไม่ถึง 50% แต่ก็ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูนะ ทดลอง ว่ามันจะมีกลิ่นของปลาร้าหรือเปล่านะครับ ปลาร้าเขาบอกปลาร้าทอด ตอนแรกจินตนาการคือแบบกลิ่นคือกลิ่นของปลาร้าของส้มตำอ่ะ ส้มตำตอนนี้แบบเป็นนึกถึงแบบส้มตำปลาร้าเผ็ด ต้มตำปลาร้ากุ้งสดตอนนี้รู้สึกชอบกินมาก อันนี้คือกินประจำนะ ร้านมีร้านประจำคือจะกินตลอด เดี๋ยวลองดูกลิ่นกันก่อนนะ ถ้าจากดมจากกลิ่นแล้วอ่ะมันก็ เอาจริงไม่ค่อยได้กลิ่นของปลาร้าเท่าไหร่นะครับ มันจะออกเป็นกลิ่นของเค็มๆหน่อยจะบอกว่าเป็นกลิ่นแบบประมาณเค็มนิดนึงอ่ะมันจะเค็มๆหน่อย ไม่ได้กลิ่นแบบปลาร้าแบบจ๋าแบบเฮ้ย เกิดมาถ้าแบบว่าปิดอันเนี้ยแล้วก็ เราไม่รู้ว่าคือรสอะไรแล้ว ตอบไม่ได้นะ ตอบไม่ได้ว่าคือปลาร้านะ ไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น ใช่ครับไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น เขาบอกว่ามันเป็นปลาร้าทอดใช่ไหมมันก็จะแบบปลาร้าทรงเครื่องอ่ะมันก็คงจะแบบไม่ใช่ปลาร้าจ๋าขนาดนั้น การชิมนะเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับ อีกทีนะ <laughs> มันยังไม่ค่อยได้กลิ่นไม่ค่อยแบบรู้รสเท่าไหร่ว่ามันคืออะไรนะ มันก็คือแบบมันฝรั่ง ผมบอกว่ามันจางนะค่อนข้างที่จะจางทำให้แบบว่าถ้าปิดเนี่ยไม่รู้เลยว่าคือนี่คือปลาร้านะรสชาติปลาร้าทรงเครื่องผมไม่รู้นะ หมายถึงว่าไม่รู้รสชาตินะว่านี่คือปลาร้าทรงเครื่องนะ มันไม่มีความรู้สึกอย่างนั้นอ่ะ ไม่รู้สึกเลย มากกว่านะเดี๋ยวจะลองชิมดู ถามว่ากินเล่นได้ไหมกินได้ครับ แบบไม่ได้รู้สึกว่ากลิ่นหนึ่งเลยคือไม่รู้สึกกลิ่นปลาร้าเท่าไหร่ ไม่มีความรู้สึกเลย ว่าปลาร้าขนาดนั้น สองคือ กลิ่น ก็ไม่เหมือนนะ รสชาติก็ยังแบบไม่ได้ แบบรู้เลยว่านี่คือปลาร้าสองคือรสชาตินี่ไม่รู้เลยว่าคือปลาร้า ไม่รู้เลย รู้สึกว่าแบบถ้าปิดนี่ก็เหมือนแบบขนมทั่วไปอ่ะแล้วก็กินแล้วแบบมีรสชาติหน่อยออกจะเค็มๆนิดๆประมาณนี้ นี่นะครับอันนี้แบบน่าจะแบบเค็มๆนิดนึง ยังไม่รู้สึกนะ ถ้าเป็นปลาร้าทอดที่เขาเป็นกระปุกเล็กๆแล้วขายทั่วไปอ่ะ มันจะแบบรสชาติก็อันนี้ถ้าเป็นอันนี้ถ้าเต็ม10นะน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก จางมากอะประมาณสัก 3 4 2 3 2 3 4ประมาณนี้ไม่เกิน ไม่รู้เลย ว่าคือปลาร้า ถามว่าจะซื้อกินไหมก็ ก็คงไม่ชอบไม่คงไม่ซื้อรสนี้นะครับแล้วส่วนตัวนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะคือว้าวอะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่รสที่ผมชอบนะ แต่ก็ถือว่าโอเคมันก็เป็นอีกอันที่เป็นแปลกดีนะครับสำหรับวงการขนมนะที่แบบเฮ้ยปลาร้าทอดเอาแบบ เขาเรียกว่ากลิ่นของอาหารคาวมาใส่กับขนม ก็อาจจะเหมือนกับพวกไข่เค็มอะไรพวกนี้เอามาใส่กับ ขนมนะครับ อันนี้ก็รู้สึกมันก็แปลกๆดีผมก็เลยลองกินตอนแรก ความคาดหวังมันคิดว่าเปิดออกมาเลยนะคิดว่ามันจะต้องแบบว่าฉุนกลิ่นต้องฉุนแน่นอน กลิ่นแบบออกมาเลยแต่อันนี้แบบรู้สึกแบบ กลิ่นก็5ประมาณนี้ รสชาติก็ประมาณ 3-4 ประมาณนี้ครับ ไม่ได้ชัดเจนนะ
ปลาร้าอาจจะแบบผมก็คิดว่ายังไงก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นที่แบบว่าใช่เลยประมาณนี้
วันนี้ก็ขอประมาณนี้กัน แล้วเดี๋ยวก็ เดี๋ยวเอาไปกินต่อเอาไปให้กับ พ่อแม่กินด้วยว่าเขาคิดยังไงนะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่สนใจก็ลองไปกินดูแต่อันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะ ใครอยากกินก็ลองไปกินดู วันนี้ก็แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย